สวัสดีค่ะ Lookwah Soul Reading นะคะ วันนี้ลูกว่ามาพร้อมกับไพ่สำรับ Sunshine อีกแล้วในยามเย็นนะจ๊ะ พลังบวกมาอีกแล้วจ้าสำหรับแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ลูกว่ามาพร้อมกับหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คนรัก สิ่งที่คนรอบข้างชื่นชมในตัวคุณคืออะไร แสดงว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะต้องเป็นคนที่น่ารักแน่ๆเลยเนาะน่ารัก เป็นคนดี เป็นคนเก่งหรือเปล่านะ เรามาดูกันนะคะว่าให้ไพ่สำรับ Sunshine นะคะ เป็นคนบอกเนาะว่า โอเค ทำไมเขาถึงชื่นชมในตัวคุณกันล่ะคะ คุณมีอะไรดีนะ หน้าตาดีและยังเก่งและยังใจดีหรือเปล่า โอเค เรามาดูกันไพ่หนึ่งใบกันนะจ๊ะ อ๋อ โอ้โห คุณคะ ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ที่จับได้แล้วลูกว่าจับได้ครั้งแรก เมื่อกี้มองอยู่ตั้งนานว่าคืออะไร ให้คำว่าปั่นป่วน มันไม่ใช่ไม่ดีนะ <laughs> เอาแล้วมันเขาชื่นชมคุณยังไงเนี่ย ถูกไหมคะ ไพ่ใบนี้อะคำว่าปั่นป่วนก็จริง แต่เขาจะบอกเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งมากเลยเนี่ยค่ะ มังกรพ่นไฟนะคะ สถานการณ์รอบข้างคือไฟไหม้ไฟลุกนะคะ สถานการณ์ที่เรียกว่า1วันพันเหตุการณ์ มีแต่เหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิด เหตุการณ์กระทันหัน เหตุการณ์ที่เราไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นแบบว่าเป็นภัยธรรมชาติเอ่ย หรือจะเป็นเหตุการณ์จากทางด้านการงาน การเงิน ความรักที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หรือเราก็คือไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนนะ แต่คือค่ะ เดินเดินอยู่แล้วก็ยืนเฉยอะ คือแบบเด็กผู้หญิงคนนี้ยืนและนิ่งมาก ไม่ได้ร้อนรนใดๆเลย นี่คือเปรียบเสมือนตัวพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ แปลว่าอะไรคะ ต่อให้สถานการณ์เกิดสิ่งเรื่องราวที่ไม่คาดคิด ปั่นป่วนแค่ไหนเนี่ย สิ่งแวดล้อมด้านนอกเลย ปั่นป่วนแค่ไหนนะ เหตุการณ์ภัยพิบัติเอ่ย แผ่นดินไหวนะคะ น้ำท่วมไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่ แต่พี่ๆเพื่อนๆยืนนิ่งเลย นิ่ง นิ่งไม่ใช่อึ้ง แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะ เป็นการนิ่งด้วยสตินะคะ แสดงว่าพี่ๆเพื่อนๆเป็นคนที่มีสติ ทำอะไรเป็นคนมีสติ เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าตื่นตกใจง่าย ไม่ใช่กระต่ายตื่นตูมที่จะแบบตกใจทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ควบคุมอะไรไม่ได้ เป็นคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ในขณะที่สภาพแวดล้อมภายนอกไม่ได้ มันไม่สามารถอยู่ได้แบบอย่างดีอะ คนอื่นอาจจะต้องแบบว่าเนี่ย คนอื่นๆอีก2คนเขาวิ่งหนีเขาร้อนรนแล้ว อาจจะวิ่งหนีเข้ากองไฟด้วยซ้ำไป คือเหมือนแบบมีสิ่งร้อนมา โต้ตอบอารมณ์ด้วยความร้อนกลับไปเลย แต่พี่ๆเพื่อนๆสมมตินะ เนี่ยคล้ายๆกัน มีคนโต้ตอบด้วยอารมณ์ร้อนๆกลับมา ใส่คำพูดลบๆใส่คำพูดไม่ดีกลับมาพี่ๆเพื่อนๆเป็นไงครับ นิ่งเงียบเลยครับไม่ตอบโต้ ไม่ตอบโต้ไม่ใช่เราแพ้ไม่ตอบโต้ไม่ใช่เรานึกคำไม่ออกแต่ไม่ตอบโต้เราคือผู้ชนะเพราะว่าคนที่เขาใส่อารมณ์ลบอารมณ์ร้อนการกระทำที่ไม่ดีใส่เรามาได้เนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อนตัวเขาต่างหากเราเนี่ยยืนหนึ่งยืนเหนือสภาวะอารมณ์ยืนเหนือ สิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันกระทบเราอะเพราะอะไรพี่ๆเพื่อนๆเป็นคนที่มีสติ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกตัวเองได้ไม่ให้ไหลไปกับสภาวะแวดล้อมภายนอกที่มันมากระทบเราไม่ให้ไหลไปกับสภาพแวดล้อมภายนอกที่มันปั่นป่วนอยู่แบบเนี้ย แต่เราเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์และหาทางออกของปัญหาได้จากสภาวะที่พี่ๆเพื่อนๆนิ่งเงียบมีสติอยู่กับปัจจุบัน ลูกว่ามีคำหนึ่งที่เตือนตัวเองอยู่เสมอและอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะใช้คำนี้ได้เลยเนาะ จดไว้เลยนะคะจดไว้เลยนิ่งดู รู้ปล่อยสงบไป แค่3คำเลย แล้วเราจะเป็นคนที่เปลี่ยนจากคนที่ใจร้อนเป็นคนใจเย็น นิ่งและดู มองสิ่งสิ่งนั้นเป็นเพียงแค่สภาวะความคิดอารมณ์ความรู้สึก แบบไม่ปรุงแต่งเป็นแค่อีกบุคคลหนึ่งเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ว่าโอเคมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะความคิดร้อนๆอารมณ์ร้อนๆนะได้ยินเสียงคำพูดลบๆมานะนิ่งดู รับรู้แล้วปล่อยไปทิ้งไปก็คือการปล่อยวางเพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีมันเป็นความร้อนมันเป็นไฟมันเป็นความทุกข์ถ้าถือไว้มันก็จะยิ่งทุกข์ถ้าจับไว้มือเราก็จะยิ่งพอง มันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นรู้ปล่อย แล้วมันจะสงบไป คำว่าสงบไปอ่ะ ใจเราเนี่ยสงบเราไม่ได้ไปควบคุมคนอื่นให้เขาสงบนะคะ สิ่งที่เราทำเพราะว่าเราคู่ควรกับความสงบในจิตใจเก็ตไหมคะ เราไม่ได้ควบคุมใครเราควบคุมตัวเราว่าเราเนี่ย มีค่าพอที่จะทำให้เราเกิดความสงบในจิตใจ คนนี้เลยนิ่งดูรู้ปล่อยสงบไปมีสติยั้งคิดอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์รอบด้านข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้น ควบคุมได้หรือไม่ได้เราไม่รู้ แต่เรานิ่งดูรู้ปล่อยสงบไปตรงนี้มันจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง รวดเร็วกว่าคนอื่น ถูกต้องรวดเร็ว เตรียมความพร้อมป้องกัน คนแบบเนี้ย เก่งนะ จะทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อทำสมาธิ พูดเลยว่าเมื่อก่อนทำไม่ได้นะคะลูกว่าอันนี้คืออีกคนหนึ่งที่ลูกว่าทำแล้ว แต่ลูกว่าทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยกว่าจะนิ่งดูรู้ปล่อยสงบไปได้เนี่ย มันเกิดบททดสอบบทเรียนอะไรเยอะมากนะคะ แต่เราไม่หยุดยั้งไง เข้ามาเหรอ ทำสมาธิ เข้ามาเหรอ ไม่หนี จบ และลูกว่ามองกับสิ่งสิ่งนั้นว่าสิ่งสิ่งนั้นนะให้เราเรียนรู้อะไร สิ่งสิ่งนั้นให้เราเรียนรู้อะไร สิ่งสิ่งนั้นคือ ให้บทเรียนอะไรกับเรา แล้วลูกว่าเผชิญหน้าแล้วมอง แต่ลูกว่าไม่ไหล คำนินทา คำสรรเสริญ คำดูถูก คำว่า หรืออะไรก็แล้วแต่คือไม่ใส่ใจ รับฟัง แต่ไม่รับเก็บไว้ รับฟังแต่ไม่รับเก็บไว้ แล้วเห็นและสงสารคนพวกนั้นแล้วปล่อยไป ที่ปล่อยไปเราเนี่ยคือผู้ชนะแหละ เพราะเราอ่ะคือคนที่มีคุณค่าต่อกัน ได้รับความสงบทางจิตใจ และเราจะไม่เป็นคนปั่นป่วน ไพ่ใบนี้คือคำว่าปั่นป่วน เห็นไหมคะ และเนี่ย คือสิ่งที่คนรอบข้างหรือคนรักคุณน่ะ ชื่นชมในตัวคุณ จงทำแบบนี้ให้ได้ต่อเนื่องต่อไป และสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้และยังทำไม่ได้นะ ลูกว่าบอกว่าของแบบนี้ฝึกกันได้ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอ ในระยะเวลาที่นานมากพอให้มันกลายเป็นนิสัยใหม่ คำพูดใหม่ ความคิดใหม่ การกระทำใหม่ๆ ให้มันกลายเป็นแบบซ้ำๆๆๆๆๆ แล้วมันจะกลายเป็นลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึก พอเรามีจิตใต้สำนึกที่มันเป็นแบบว่าข้อมูลที่มันอินพุตมาใหม่ๆ เหมือนเราลงโปรแกรมใหม่อะ เราก็จะทำแบบนั้นได้อัตโนมัติในอนาคต และลูกว่าทำแบบนี้แล้ว เราลองผิดลองถูกมากับตัวเองแล้ว แล้วเราทำได้ เราก็หวังว่า เคล็ดลับดีๆแบบนี้ จะสามารถที่จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกคนที่ได้รับฟังสิ่งนี้ด้วยนะคะ อันเนี้ยอยากเล่าเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเกิดขึ้นพอดี นะคะ ไพ่ตรงนี้มาเกิดขึ้นพอดี แล้วมันเป็นไพ่ที่ดี และเนี่ยคือคำชมที่ทุกคนรอบข้างเขาชมคุณ นะคะ ยิ้มหวานแล้วก็แบบ ยิ้มหวานแล้วก็น้อมรับคำชมคำนี้แล้วตอบกลับด้วยว่าขอบคุณค่ะไปได้เลยสำหรับถ้าใครเขาชมคุณแบบนี้นะ จะบอกว่าถ้าคุณไม่รู้คุณก็รู้แล้วนะคะตอนนี้นะคะ และถ้าชอบอะไรดีๆแบบนี้ คำแนะนำอะไรดีๆแบบนี้ กดติดตามลูกว่าไว้ และตอนนี้อยากให้กดไลค์กดคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอพลังบวกคนนี้ด้วยนะคะ และติดตาม Lookwah Soul Readings ได้ใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย